สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมายจะมาพูดถึงเรื่องของความรักล้วนๆเลยค่ะ ให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่เกิดในลัคนาราศีกันย์และยังไม่กดติดตาม ก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องความรักกันนะคะ สมายขอแบ่งกลุ่มออกเป็นคนสองกลุ่มค่ะ นั่นก็คือกลุ่มคนโสดแล้วก็กลุ่มคนมีคู่ค่ะ เพราะว่าการดูของคนสองกลุ่มนี้เนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ กลุ่มคนโสดนั่นก็คือคนที่โสดสนิท คนที่มีคนเข้ามาจีบ คนที่กำลังศึกษาดูใจกับใครอยู่ อันนี้จะถือว่าอยู่ในกลุ่มของคนโสดค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้ตกลงปลงใจเป็นแฟนกันเนาะ ส่วนคนที่มีคู่ก็ไม่ยากค่ะ นั่นก็คือกลุ่มคนที่คบหาดูใจกันมาอยู่แล้ว เป็นแฟนกันมาอยู่แล้ว รวมถึงคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนั่นเองค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ว่าในเดือนตุลาคมนี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ขอมาดูที่กลุ่มแรกกันก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือกลุ่มของคนโสดค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดนะคะ ที่ยังโสดอยู่ในเดือนตุลาคมนี้เนี่ย ต้องบอกเลยนะคะว่าคนโสดชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยค่อนข้างเลือกเยอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดสนิทหรือว่ามีคนที่คุยอยู่แล้ว คุณก็ไม่ค่อยที่จะ เขาเรียกว่าไม่ได้จะจริงจังกับใครมากอะในลักษณะที่คุณยังเป็นคนโสดอยู่นี้นะคะ ถ้ามีคนเข้ามาเนี่ยคุณจะเลือกเยอะ คุณจะพิจารณาข้อดีข้อเสีย คุณจะสังเกตการ คุณจะ ทำการบ้านเกี่ยวกับคนคนนั้นเยอะว่าเขาเข้ากับคุณได้ไหม เขาดีพอไหม เขาบุคลิกเป็นยังไง หน้าตาโอเคไหม การแต่งตัวเป็นยังไง คือแบบจุกจิกไปหมดเลยนะ ชาวลัคนาราศีกันย์ค่อนข้างเป็นคนเลือกเยอะ ช่างเลือกค่ะ เลือกมากสักนิดหนึ่งนะ ประมาณว่าชอบคนผิวขาว ชอบคนตี๋นะ ชอบคนหมวยนะ ชอบคนหุ่นดีนะ หรือว่าบางคนผู้ชายใช่ไหม ชอบคนหน้าอกใหญ่นะ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือจะเลือกมากเลย ถ้าคนนี้มาแบบแบนๆ อาจจะไม่ อาจจะไม่อยู่ในใช้ อาจจะไม่อยู่ในช้อยที่ตัวเองจะคุยเลยด้วยซ้ำอะไรประมาณอย่างเงี้ย คือสมัยแค่ยกตัวอย่างเพื่อให้คุณเห็นภาพนะคะ หรือคนนี้อาจจะมีงานหน้าที่การงานแนวนี้ โอ้ไม่ชอบเลย ถ้าทำงานเกี่ยวกับแบบนี้จะไม่ชอบเลย ไม่อยากคุยเลย เพราะรู้เลยว่าจะไม่มีเวลาให้ อะไรอย่างเงี้ย คุณจะตัดช้อยออกไปได้ง่ายมาก ชาวลัคนาราศีกันย์ที่เป็นคนโสด มักจะเป็นแนวนี้ค่ะ แต่ถามว่าชาวกันย์เปิดใจไหม เปิดใจค่ะ ตอนนี้คือจิตใจของคุณเปิดกว้าง เปิดใจพร้อมที่จะรับใครเข้ามา แต่แค่ว่าขอคนที่เข้ามา ขอเป็นคนที่ตรงสเปค หรือว่าตรงสิ่งที่ที่คุณอยากได้นั่นเองนะ ถามว่าเรื่องหน้าตรงหน้าตาอะไรอย่างเงี้ย คุณเรื่องมากไหม คุณไม่ได้เรื่องมากนะ ชาวลัคนาราศีกันย์ในเรื่องของหน้าตาหรือผิวพรรณ คุณจะเรื่องมากในเรื่องของบุคลิกเขามากกว่า นะคะ จะต้องบอกเลยว่าชาวกันค่อนข้างที่จะดูเรื่องบุคลิก ดูเรื่องท่าทาง ถ้าดูตุ้งติ้งไป ซึ่งเป็นผู้ชายแท้ๆ ถ้าดูตุ้งติ้งคุณก็ไม่เอาละ อะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีบุคลิกแบบห้าวๆกลางๆมากๆอะไรเงี้ย คุณก็ไม่คุยดีกว่า อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นในลักษณะนั้นนะคะ และ สำหรับใครนะคะที่มีคนคุยอยู่แล้วนะคะ คือเหมือนกับมีคนที่กำลังศึกษาดูใจกันอยู่นะ คนโสดที่กำลังศึกษาดูใจกับใครอยู่ความสัมพันธ์ในช่วงนี้เหมือนกับว่ามีคนใดคนหนึ่งอยากจะพอแล้วนะ เหมือนกับถ้าไม่ใช่คุณก็อาจจะเป็นฝ่ายตรงข้ามคือคู่ของคุณคนที่คุณคุยด้วยนั่นแหละอ่ะเราเรียกเป็นฝ่าย เอ ฝ่าย บี แล้วกันนะคะ ถ้าเป็นฝ่าย เอ เนี่ย ถ้าฝ่าย เอ อยากจะพอนั่นหมายถึงคนที่เป็นฝ่าย บี อ่ะจะรู้สึกได้รับรู้ได้ถึงพลังงานว่าเขาอยากจะพอแล้ว แล้วฝ่าย บี เนี่ยก็จะพยายามกระตุ้นตัวเอง จะพยายามใส่พลังงานเต็มที่เพื่อที่จะดึงฝ่าย เอ เพื่อที่จะฉุดรั้งฝ่าย เอ ไว้ เนี่ยค่ะจะเป็นแบบนี้นะ คนที่กำลังคุยกันอยู่นะ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเหนื่อย มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ใส่พลังเข้าไปเต็มที่ แต่อีกฝ่ายเบื่อแล้วพอแล้วอย่าใส่มา มันเยอะเกินไปแล้ว ฉันกำลังจะถอยแล้ว ความรู้สึกมันแตกต่างกันมากๆเลยค่ะ คือสมัยต้องแสดงความเห็นใจชาวลัคนาราศีกันด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่าย เอ หรือ บี ก็ตามนะ ในเมื่อได้ยินแบบนี้แล้วขอให้รู้เลยว่าอีกฝ่ายเขาเหนื่อยนะ หรืออีกฝ่ายเขากำลังจะตีตัวออกห่างนะ คุณสามารถรู้ได้ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่าย เอ หรือฝ่าย บี ก็ตามนะคะ อันนี้ต้องไปพิจารณาหรือวิเคราะห์กันเอาเองนะ อยากจะฝากฝากไว้นะคะว่าอันนี้น่าเป็นห่วงแหละนะคะ อาจจะเชื่อถือใจกันไม่ได้แล้ว หมดความเชื่อใจกันแล้ว หรือว่าเขาไม่ได้รู้สึกดีกับเราแล้ว หรือเขาอาจจะไปเจอคนใหม่แล้ว อันนี้ไม่ทราบเลยจริงๆ แต่ว่ามันชัดเจนว่ามันจะมีคนบางคนรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ ส่วนคนบางคนรู้สึกว่าอยากจะถอยห่างกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ ต่อมาเรามาดูที่คนมีคู่กันบ้างนะคะ เรื่องราวของคนมีคู่ที่เป็นชาวลัคนาราศีกันนั้นถือว่ามีปัญหากันอยู่บ้าง แต่เป็นเล็กน้อยค่ะ โดยรวมนั้นถือว่าโอเคปัญหาที่มีนะมันจุกจิกค่ะ อาจจะเป็นไลฟ์สไตล์ที่ต่างกัน การใช้ชีวิตเนี่ยอะไรต่างกันอาจจะเป็นไปได้นะคะ แต่ทั้งคู่ก็พยายามปรับตัวเข้าหากันนะ ไม่ใช่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ปรับตัวอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ อันนั้นจะเป็นในกรณีของคนที่กำลังศึกษาดูใจกันมากกว่า ที่เหมือนพยายามอยู่ฝ่ายเดียวแต่อีกฝ่ายไม่พยายามเลย แต่สำหรับคนมีคู่เนี่ย คือมันมันรู้สึกได้ชัดเจนเลยว่าทั้งคู่ต่างพยายามปรับตัวเข้าหากัน ทำให้โดยภาพรวมแม้ว่าจะมีปัญหาเนี่ยมันเลยอยู่ในเกณฑ์ที่มันโอเคอยู่นะ สำหรับใครที่แต่งงานแล้วเนี่ยก็อาจจะบ่นๆ อาจจะบ่นๆบ้าง อาจจะมีแบบนอยหรือว่างอนบ้างว่าไอ้ก่อนแต่งไม่เป็นแบบนี้นะ พอแต่งงานแล้วทำไมเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีน้อยใจหรือบ่นๆบ้าง แต่โดยรวมโอเคค่ะ พยายามทำตัวให้ดีนะ พยายามทำตัวให้น่ารักนะคะ ชาวลัคนาราศีกัน สมัยเชื่อว่ายังไงก็จะปรับความเข้าใจกันได้มากขึ้นแน่นอนค่ะ คร่าวๆเท่านี้ค่ะ สำหรับการดูดวงเรื่องของความรักในเดือนตุลาคม สำหรับชาวลัคนาราศีกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ